หัวข้อในวันนี้ก็จะเป็น ห้า ข้อควรรู้ในโลกของ CookieRun Tower of Adventure นะครับ ข้อที่หนึ่ง Level ไอ ดี หรือว่า Level ของรถไฟนะครับ สามารถเพิ่มจากช่องทางไหนได้บ้าง แล้วก็ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ โดยการเพิ่มเลเวลของรถไฟนะครับ จะต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี ของรถไฟ ซึ่งจะได้จากการผ่านครั้งแรกนะครับของ stage ทุก stage เลย ไม่ว่าคุณจะผ่านแบบ หนึ่ง ดาว สอง ดาว สาม ดาวนะครับ คุณจะได้รับทันทีนะครับเป็น อี เอ็กซ์ พี เพียงครั้งเดียวเท่านั้น และจากการลงโหมด raid นะครับในทุกระดับก็จะมีรางวัลเป็น อี เอ็กซ์ พี ให้ในการลงผ่านแต่ละครั้งนะครับ ตามระดับเลยนะก็คือหนึ่งเนี่ยจะได้ร้อยระดับสองจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบระดับสาม สองร้อย แล้วก็ระดับสี่นะครับสองร้อยห้าสิบ และสุดท้ายนะครับที่คุณสามารถรับได้เรื่อยๆ โดยใช้ตัวที่เป็นพลังงานหัวใจนะครับ ก็คือ dungeon แห่งการเติบโต ซึ่งการลงแต่ละครั้งนะครับจะใช้ทั้งหมด ยี่สิบ หัวใจนะไม่ว่าทุกไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม โดยจะแยกเป็นป่าผึ้งหกเหลี่ยมนะครับรับน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ได้ ฐานทัพหนูโจนะครับจะเป็นการรับเหรียญทอง และเหมืองหินเสริมพลังนะครับจะได้รับหินตามธาตุนะครับทั้งหมด หก ธาตุในการอัปเกรดเลเวลจาก สี่สิบ ขึ้น ห้าสิบ และ หกสิบ นั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เป็นของแถม โดยแลกกับหัวใจทั้งหมด ยี่สิบ ก็จะเพิ่มขึ้นตามระดับเช่นกันนะครับยิ่งระดับสูงก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้น ดังนั้นจึงพอจะพูดได้ว่าการผ่าน stage นะครับมันจะเป็น อี เอ็กซ์ พี เพียงครั้งเดียว ส่วนโหมด raid นะครับจะเป็น อี เอ็กซ์ พี แบบจำกัดต่อวัน ก็คือตามจำนวนตั๋วนะครับ recharge ห้าครั้ง แล้วก็อาจจะมีแจกให้บ้าง หนทางในการเพิ่ม Level ไอ ดี นะครับจึงหลักๆจะมาจากการลง dungeon แห่งการเติบโต ไม่ว่าจะลงอันไหนก็ตามแต่ว่าควรจะลงให้สูงที่สุด เพื่อรับ อี เอ็กซ์ พี ให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวที่จะกำหนดว่าคุณจะได้ อี เอ็กซ์ พี ต่อวันนะครับมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับปริมาณหัวใจนั่นเองนะครับ คุณสามารถซื้อ recharge ได้ในครั้งที่หนึ่ง หนึ่งร้อย ครั้งที่สอง สองร้อย ครั้งที่สาม สามร้อย ครั้งที่สี่ สี่ร้อย แล้วก็ครั้งที่ห้า ห้าร้อย นะครับ ห้า ครั้งต่อวัน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วผมไม่ค่อยแนะนำนะครับในการซื้อหัวใจทั้งหมดนะครับ อาจจะซื้อในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับหนึ่งร้อยกับสองร้อยเนี่ยยังพอโอเค เหตุผลก็เพราะว่าเลเวลรถไฟนะครับมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า การเปิดระบบนะครับ ก็จะมีตั้งแต่นะครับป่าผึ้งหกเหลี่ยมที่เลเวลสามโหมด raid ที่เลเวลห้าฐานทัพหนูโจเลเวลหกนะครับ ขยายหลอด stamina max ต่อวัน เหมืองหินเสริมพลังที่เลเวลสิบหก รอยแยกแห่งหอคอยที่เลเวลยี่สิบ ขยาย stamina max หนึ่งร้อยยี่สิบที่เลเวลยี่สิบเอ็ด และระบบสุดท้ายนะครับที่เลเวลยี่สิบห้าห้องวงกตแก้ว ก็จะหมดแค่นี้นะครับเกี่ยวกับระบบเพียงแต่ว่าอนาคตก็อาจจะมีขึ้นอีกนะ แต่นั่นแหละคุณค่อยๆอัพเลเวลไปก็ได้ ซึ่งของระหว่างทางก็จะมีแค่ตัวที่เป็นกาชาตั๋วฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้หรือว่า artifact มีเพชรบ้างประปราย มีตาปั๊มหรือว่าอีโมจิให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นของ limited แหละ ซึ่งถ้าเกิดคุณมาถึง ยี่สิบห้า เปิดวงกตแก้วแล้วเนี่ย ที่เหลือก็จะเป็นกาชาที่ไม่ค่อยมากแล้วนะครับ เนี่ยมันก็ได้หนึ่งได้ได้หนึ่งได้เพชรสองร้อยอย่างเงี้ยตาปั๊มอ่าดีๆหน่อยก็จะได้เป็นสิบใบอันนี้สำหรับคนที่ต้องการกดกาชาเพื่อหาคุกกี้ใหม่ๆก็อาจจะจำเป็นนะครับ แต่ผมมองว่าระยะยาวแล้วอะเลเวลปล่อยให้มัน run ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรเพราะว่ามันจะไปตันอยู่ที่หนึ่งร้อย ข้อที่สองจะสืบเนื่องกับข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือว่าเนื่องจากเงื่อนไขในการรับ อี เอ็กซ์ พี รถไฟนะครับได้มากที่สุดก็คือจากการใช้หัวใจในการลง dungeon เติบโตเพราะฉะนั้นนะครับในการลง stage เนี่ย คุณควรจะลงเอาแค่ผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งดาวสองดาวแล้วคุณค่อยมาเก็บนะครับให้ได้เป็นสามดาวในภายหลังก็ได้เมื่อค่าพลังคุณมากขึ้น เพราะเงื่อนไขหลายๆอย่างในการเก็บสามดาวมักจะเป็นการเคลียร์ให้ทันเวลานะครับแล้วก็การไม่ตายหรือว่าการไม่ได้รับความเสียหายเกินจำนวนครั้งที่กำหนดนะครับซึ่งพวกนี้จะต้องใช้ skill play ใช้ค่าพลังใช้เลเวลของคุกกี้ค่อนข้างมาก และจะมี trick นิดหน่อยนะครับในการลง stage แต่ละ stage นะก็คือในการลงเนี่ยนอกจากคุณผ่านแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งดาวสองดาวเนี่ยคุณควรจะต้องเก็บหีบสมบัติแล้วก็เยลลี่หมีให้ครบตั้งแต่ครั้งแรกๆนะครับ และ trick ในหัวข้อที่สองนี้ก็คือการลงนะครับ และคุณเก็บได้ไม่ครบนะครับสมมติว่าอ่าตอนนี้ผมเก็บเนี่ยผมผมลุยไปถึงประมาณครึ่งทางแล้วผมพลาดเยลลี่หมีนะครับสักอันหนึ่งระหว่างทางแล้วผมไม่สามารถย้อนกลับมาเก็บได้อย่างเงี้ยให้คุณทำแบบนี้นะครับ กดไปที่มุมบนขวานะครับได้เป็นรูปสองขีดนะแล้วก็กดเลิกเล่นได้เลยการออกด้วยวิธีนั้นครับมันจะคืนตัวที่เป็นหัวใจมาให้ เห็นไหมเมื่อกี้ตอนที่ผมลงนะครับสามสิบเก้าลบไปหกใช่ไหมเหลือสามสิบสาม แต่พอผมกดออกแล้วครับมันจะกลับมาที่สามสิบเก้าเหมือนเดิมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณกดยอมแพ้เนี่ยมันจะไม่เสียหัวใจ ซึ่ง trick นี้จะเป็น trick การบริหารนะครับการใช้หัวใจให้คุ้มค่าที่สุดอย่างที่บอกว่าคุณเอาครั้งแรกอะแค่ผ่านก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดได้สามดาวไปเลยในครั้งแรกก็ดีแต่ถ้าเกิดไม่ได้เอาแค่ผ่านเพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี และเก็บหีบกับตัวที่เป็นเยลลี่หมีให้ครบตั้งแต่ครั้งแรก ซึ่งไกด์ในการเก็บหีบสมบัติกับเยลลี่หมีนะครับผมกำลังทยอยลงไล่ไปตาม chapter อยู่นะคุณสามารถย้อนไปดูได้นะครับ ด้วย trick ข้อที่สองนี้นะครับในการลง stage แบบมีประสิทธิภาพคุณก็จะเหลือหัวใจมากพอนะครับมาลง dungeon แห่งการเติบโต เพื่อเก็บ อี เอ็กซ์ พี รายวัน แล้วก็พวกทรัพยากรอื่นๆเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับ ข้อที่สามศูนย์แลกเยลลี่หมีที่อยู่ใน stage นะครับมันจะมีทั้งหมดสี่ระดับ แต่ละระดับนะครับจะใช้เยลลี่หมีต่างกันระดับที่หนึ่งเป็นสีเหลืองระดับสองสีชมพูระดับสามสีฟ้าแล้วก็ระดับสี่สีม่วงนะครับ ซึ่งเกมได้คำนวณมาให้หมดแล้วนะครับว่าเยลลี่หมีเนี่ยเพียงพอที่จะแลกของทั้งหมดในร้านได้ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณผ่านในแต่ละ chapter ได้นะครับให้คุณแลกได้หมดได้เลย ก็จะมีตั้งแต่นะครับตั๋วฟรีคุกกี้ตั๋วฟรี artifact นะพวกเพชรพวกเหรียญทองเศษคุกกี้นะครับระดับต่ำๆหน่อยก็จะมี ในขั้นสองที่สำคัญก็จะเป็นหินธาตุนะครับทั้งหมดหกธาตุเนี่ยใช้ในการอัปเกรดตัวละคร แล้วก็มีการ์ด artifact rare แบบสุ่มนะครับกับตัวที่เป็นอาวุธ rare แบบสุ่มใช้ได้ในช่วงแรก ร้านขั้นสามนะครับจะมีของที่จำเป็นมากๆคือน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ระดับสูงตัวนี้นะ และเช่นเดียวกันนะครับในขั้นที่สี่ก็จะมีน้ำยาระดับสูง อ่าแล้วก็อันนี้ผมเคลียร์หมดแล้วนะครับทุก stage จะถึง เจ็ดขีดสิบห้า แล้วถึงจะได้แค่หนึ่งดาวในสามดาวสุดท้ายก็ตามแต่ว่าของแรกจะเพียงพอนะครับตามที่ดูนะอ่านี่แรกชิ้นสุดท้ายให้ดูต่อหน้าเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับก็จะครบถ้วน และต่อไปเราจะเข้าสู่หัวข้อที่ สี่ ก็คือเจ้าน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ระดับสูงนี้นะครับสามารถหาที่ไหนได้บ้าง น้ำยา อี เอ็กซ์ พี ระดับสูงนะครับถือว่าเป็นไอเทมสำคัญที่ใช้ในการอัพเลเวลจาก สี่สิบ สู่ ห้าสิบ และการปลด limit นะครับจาก ห้าสิบ สู่ หกสิบ เนี่ยก็จะต้องใช้ตัวน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ระดับสูงปริมาณมากกับตัวที่เป็นหินธาตุ ซึ่งสถานที่ในการหานะครับระบบเกมก็ได้บอกอยู่แล้วแหละก็คือจากศูนย์เยลลี่หมีเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่ามันจะเป็นจำนวนจำกัด และจากการผ่านครั้งแรกนะครับใน stage ตั้งแต่ระดับ หกขีดหนึ่ง ขึ้นไป ก็จะได้น้ำยาระดับสูงนะครับในปริมาณจำกัด ดังนั้นสถานที่ที่คุณจะหาน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ระดับสูงได้นะครับในปริมาณที่ไม่มีจำกัดก็จะเป็นที่เดียวเช่นกันก็คือ dungeon แห่งการเติบโต ป่าผึ้งหกเหลี่ยมนะครับ โดยคุณจะเริ่มหาได้นะครับตั้งแต่การลุยระดับที่ หก ขึ้นไปนะครับระดับ ห้า ยังเป็นได้ขวดกลางนะพอเป็นระดับหกนะครับจะได้ขวดใหญ่ แล้วก็ระดับที่สูงขึ้นไปนะครับจะได้น้ำยาตัวนี้ในปริมาณที่สูงขึ้น ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ามันใช้พลังต่อสู้ที่มากขึ้นเช่นกัน แล้วมันก็จะวกเข้าสู่หัวข้อแรกอีกครั้งนะครับว่าคุณจะต้องใช้หัวใจตัวนี้ในการหานั่นเอง ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับตัวที่เป็นหัวใจอ่ะจึงเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่มันจะ recharge ให้ตามเวลาแล้วก็ซื้อได้ต่อวันนะครับไม่มากเท่าไหร่ คุณจึงต้องบริหารแนวทางในการลง stage ดีๆนะครับอย่าฝืนถ้าเกิดคุณไม่ไหวอย่างบางด่านอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบหนึ่งดาวไปก่อนก็ได้ยังไม่จำเป็นต้องเก็บสามดาวนะครับว่าการเก็บสามดาวให้หมดเนี่ยมันมีค่าแค่ให้คุณได้รับตั๋วนะครับคุกกี้ไปสุ่มเพิ่มแค่นั้นเอง และข้อที่ห้าซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับที่คุณควรรู้ไว้ก็คือการอัปเกรดอุปกรณ์ระดับ rare สีฟ้าในช่วงต้นนะครับ ซึ่งจะมีการเลื่อนดาวนะครับเลื่อนดาวเนี่ยก็คือใช้ของเหมือนกันนะในการเลื่อนซึ่งฟรีนะครับไม่ต้องใช้ทองแต่อย่างใดสามารถเลื่อนดาวได้ตลอดถ้าเกิดคุณมีของซ้ำในขณะที่การอัพเลเวลนะครับจะใช้พวกผงพวกนี้นะตามระดับเลเวลก็คือสามารถหาได้ในโหมด raid รอยแยกแล้วก็ศูนย์จะได้มีอยู่แล้วเนี่ย กับทองปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับขึ้นอยู่กับระดับที่คุณอัพเลเวลขึ้นไป แต่ในช่วงแรกที่คุณยังไม่ได้ของสีม่วงมานะครับคุณสามารถอัพเลเวลนะครับแล้วก็เลื่อนระดับของอุปกรณ์สีฟ้าเนี่ยให้ตันไปเลยก็ได้ โดยไม่ต้องเสียดายทรัพยากร นั่นก็เพราะว่ามันจะมีโหมดย่อยอุปกรณ์ให้กดเข้ามาที่กระเป๋านะแล้วก็ย่อยอุปกรณ์เนี่ยอย่างเช่นชิ้นที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับอย่างกางเกงตัวเนี้ยก็คือที่ห้าดาวกับเลเวลสามสิบนะครับถ้าเกิดคุณกดย่อยคุณจะเห็นว่าคุณจะได้ทรัพยากรคืนมานะไม่ว่าจะเป็นผงสีขาวผงสีฟ้า แล้วก็ทองที่คุณอัพไปทั้งหมดนะครับซึ่งผมคำนวณย้อนกลับแล้วมันเป็นปริมาณเท่ากันแบบเป๊ะๆเลยนะครับไม่มีการหักออกแต่อย่างใด พร้อมกับชิ้นส่วนสีเทานะครับจะได้เท่ากับจำนวนดาวเลย ก็คืออย่างหนึ่งดาวตัวนี้ได้ห้าชิ้นใช่ไหมพอย่อยเป็นห้าดาวก็ได้คืนมายี่สิบห้าชิ้นนะครับ ดังนั้นนะครับในช่วงต้นที่คุณมีแต่อุปกรณ์สีฟ้าที่ตรงสายแล้วก็ยังไม่มีสีม่วงนะครับที่มาทดแทนได้เนี่ยก็ให้อัพเต็มไปเลยนะครับทั้งดาวและเลเวล แล้วค่อยมาย่อยทิ้งนะครับเพื่อเอาทรัพยากรกับทองคืนมานั่นเอง นี่ก็คือห้าข้อควรรู้ในโลกของ CookieRun Tower of Adventure นะครับเพื่อให้คุณบริหารทรัพยากรและดำเนินแนวทางในการเล่นได้อย่างถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ